พวกเจ้าบ่เคยฮู้เลยว่า หลังจากที่แต่งงานแล้วเป็นสามีภรรยาแล้วชนเผ่าอาข่าบ่ได้นอนนำกันทุกคน เป็นจังไดแล้วสิอธิบายรายละเอียดให้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะ กล่าวทักทายสบายดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AKHA NOI เนาะ วันนี้เฮาอยู่หมู่บ้านของชนเผ่าอาข่ากัน อันนี้ก็คือหมู่บ้านของข้อยนี่เองเนาะแล้วก็แล้วจะมาเสนอหรือว่าจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่คนภายนอกหรือว่าคนชนเผ่าอื่นบ่บ่เคยได้ยินมาก่อนของ พิธีกรรมแปลกๆอันหนึ่งของชนเผ่าอาข่าก็คือ พวกเจ้าบ่เคยรู้เลยว่า หลังจากที่แต่งงานแล้วเป็นสามีภรรยาแล้วชนเผ่าอาข่าบ่ได้นอนนำกันทุกคน เป็นจังไดแล้วสิอธิบายรายละเอียดให้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะ ตอนนี้นี่ตากล้องเบิ่งพี่ <laughs> ลูกกำลังนอนหลับอยู่เนาะโอเคโอเคตามมาตามมา ตอนนี้เนาะทุกคน นี่เนาะนี่คือ อันบ้านของชนเผ่าอาข่าแต่ว่ามันก็จะแตกต่างไปจากในเมื่อก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยเนาะถ้าเป็นในเมื่อก่อนเนาะหมู่บ้านของชนเผ่าอาข่าจะมีสองประตูคือประตูหญิงและประตูชายเนาะ เวลาอันมีแขกมาบ้านคือก็คือเนาะสมมุติว่าข้อยเป็นเป็นแขกเนาะไปหมู่บ้านอื่นเนาะก่อนสิเข้าบ้านต้องข้อยเป็นผู้ผู้ผู้ชายต้องเข้าประตูชายถ้าเป็นผู้หญิงต้องเข้าประตูหญิงเนาะมันจะมีแบบนี้แต่ว่าณปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไปหมดแล้วทุกคน ยังเหลือแต่หมู่บ้านแบบนี้เนาะก็คือมีประตูเดียว แต่ว่า บางหมู่บ้านหรือว่าบางพื้นที่ยังใช้กันอยู่เนาะก็คือมีประตูสองบานเนาะมีประตูหญิงประตูชายแต่ว่าตอนนี้เราสิเข้าไปเบิ่งแบบแบบนี้เนาะทุกคนเนาะเอามาเลย นี่เนาะทุกคนเนาะ เข้ามาตอนแรกก็หมู่บ้านอาข่าก็แบบจะ แบบนี้เนาะ ค่อนข้างแบบบ่ค่อย บ่ค่อยแบบนั่นเนาะเรียบร้อยปานใด ในเมื่อก่อนอย่างที่บอกไปแต่ตอนตอนหัวเรื่องเนาะคือ หลังจากที่แต่งงานเป็นสามีภรรยากันแล้วเนาะชนเผ่าอาข่าเขาเจ้าบ่ได้นอนนำกันเด้อในเมื่อก่อนเนาะหมายถึงในเมื่อก่อนเด้อปัจจุบันนี้ก็นอนนำกันแล้วทุกคน บ่ได้นอนนำกันย้อนหยังเนาะก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่า มันจะมีทุกอย่างต้องมีของผู้หญิงผู้ชายก็แบ่งแยกกันแบบ อันนั้นแหล้วเนาะ คือจะมีแบบบ่อนนอนที่นอนหรือว่าที่นอนของผู้หญิงแล้วก็ที่นอนของผู้ชายทุกคน <laughs> เอาเว้าไทยเว้าลาวปนกันเนาะ สมมุติเนาะ ค่อยเนาะค่อยไปแต่งงานหรือว่าไปเอาไปเอาเมียว่าง่ายๆซะไปเอาเมียมาบ้านมาอยู่บ้าน เมียของค่อยหรือว่าเมียของค่อยเนาะหรือว่าแฟนของค่อยต้องนอนกับ ไฟอันอันนั้นเนาะ ที่นอนของผู้หญิงก็คือนอนกับ แม่นอนกับถ้ามียายมียามีก็นอนฝั่งเดียวกันเนาะหรือว่ามีถ้ามีพี่สาวมีน้องสาวมีก็นอนเบื้องเดียวกันหมดเนาะในเมื่อก่อนสิบ่แบ่งกันห้องแบบนี้นะนอนลวดลายกันหมดเลย แล้วก็ผู้ชายส่วนผู้ชายก็จะมานอนทางนี้ ส่วนผู้ชายก็จะมานอนทางนี้เนาะสมมุติอันนี้แต่ว่านี่พี่สาวกำลังนอนอยู่เนาะ <laughs> ผู้ชายก็จะมานอนเบื้องนี้สมมุติว่าผู้ชายเนาะค่อยเป็นลูกชายกกสินะแล้วก็มีพ่อมีน้องชายมีหยังนอนนำกันนี่หมดเนาะ แล้วก็ตามสำหรับเรื่องอันกิจกรรมหรือว่าเรื่องอัน สิว่าจังได๋วะ การ <laughs> ว่าง่ายๆคือการจะไปนอนนำกันแล้วว่ากันจะไปมีอันแม่นหยังกันในกลางคืนเนาะถ้ามีสมมุติว่าครอบครัวค่อยมีผู้ชายสามคนเนาะเอาเมียทั้งสามคนเนาะตั้งทั้งพ่อทั้งค่อยแล้วก็ทั้งน้องชายสมมุติสินะ ก่อนที่สิไปหา หาแฟนหรือว่าหาเมียตัวเองต้อง ถ้ามีสามคนเนาะต้องไปแล้วก็ เขาสิเอิ้นมาจะได้ว่าน้อยที่มันมีอย่างไรเบีย เดี๋ยวมีคำมีอะไร อะไรจ้ะ แป๊บนึงเราอธิบายซอกอันนั้นกัน เออ
เออขอเนี่ย
สมมุติว่า <laughs> เนี่ยสิอธิบาย สิอธิบายแบบรายละเอียดให้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะ สมมุติมาไฟซ้ายเนาะจะมานอนกับเมียตัวเองหรือว่าแฟนตัวเองเนาะ ถามมาเลยแบบสิย่านสิมาตามกันย่านสิมาแบบพร้อมเดียวกันทั้งน้องชายทั้งค่อยหรือว่าทั้งพ่อทั้งค่อยนะเนาะ ก่อนสิมาเขาต้องเอาอันนี้ห้อยปะเนาะทุกคนเนาะสมมุติเนาะ ตัวนี้เลยเนาะตัวนี้คือตัวเขาใส่ปูใส่ปลาอย่างทุกคน มาวางไว้ตรงนี้เนาะ ให้เพื่อให้เป็นเป็นสัญญาณนะเพื่อเป็นเพื่อให้ฮู้ว่าเออมีคนกำลังเข้าไปหาอยู่เด้อนะทุกคน หลังจากแล้วภารกิจแล้วแล้ว มีมีอย่างกันปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บแล้วเราก็กลับมานอนคือเก่าที่เดิมเนาะ ถ้ากรณีว่าน้องชายอยากมาหาแฟนของเขา เขาต้องมาเนาะแต่ว่าก่อนก่อนค่อยสิออกไปค่อยต้องเอาตัวนี้ออกไปทุกคนอันนี้เด้อมันเป็นพิธีอันนึง อันนี้เอาออกไว้เนาะ แล้วก็สมมติน้องชายสิมาเนาะน้องชายสิมานอนกับแฟนเขานะเขาก็เอาตัวนี้มาไว้แบบนี้เนาะเพื่อให้พอฮู้ว่าเออน้องชายกำลังมานี่ทุกคนนี่มันก็เป็น พิธีอันนั้นเนาะเป็นวัฒนธรรมอันหนึ่งที่อันดีงามเนาะแล้วก็ สำหรับชนเผ่าอาข่าเนาะสำหรับชนเผ่าอาข่าหลังจากที่ อันนั้นเนาะแต่งงานกันแล้วแล้วแต่เนาะหรือว่าตอนเป็นแฟนกันก็แล้วแต่เนาะค่อนข้างขี้อายค่อนค่อนข้างขี้แบบเขินทุกคนเนาะค่อนข้างแบบบ่สบตากันนะทุกคนแล้วก็ ลืมเนาะอันนี้นี่เอาไว้พี่แป๊บนึงเนาะแล้วก็ค่อยมาเว้ามาเล่าตอนนี้นึง ก่อนที่เขาสิแต่งงานกันเนาะวิธีการจีบสาวหรือวิธีการไปเดทกันของชนเผ่าอาข่า มันค่อนข้างแบบ เรียบง่ายเลยก็ค่อนข้างแบบ เก็บตัวนิดนึงทุกคนเมื่อกี้นี้เนาะเราผ่านขั้นลืมขั้นตอนอันนึงไปก็คือก่อนที่เขาจะมาแต่งงานกันอยู่นำกันแบบนี้นะชนเผ่าอาข่าเนาะวิธีการเดทหรือว่าวิธีการคู่บ่าวสาวกันจะมาจีบกันก็คือ อยู่มาตามมา ตัวนี้เนาะตัวนี้ยังบ่บ่เคยเปิดเผยเนาะหรือว่าเคยถ่ายคลิปครั้งหนึ่งแล้วประมาณปีที่แล้วเนาะ คือนี้เนาะ นี่คือ สร้างเก็บข้าวเปลือกหรือว่าเล่าข้าวเนาะตามภาษาลาวเนาะอันนี้คือข้าวเปลือกเด้อทุกคนเด้อ กรณีเนาะ ผู้หญิงผู้ชายเขามักกันหรือว่าเขามีความฮักมีกันเนาะเขาจะจะมานอนอยู่ในสางข้าวเปลือกนี่หรือว่าเล้าข้าวตามภาษาลาวทุกคนมานอนอยู่นี่เนาะมาล้มกันแล้วก็นอนค้างคืนได้ทุกคน แต่ว่าต้องมาด้วยความเต็มใจเนาะบ่แม่นว่าเราสิไปบังคับให้ผู้หญิงมานอนนำบ่ได้เนาะ ถ้าเต็มใจแล้วก็จึงนัดกันมาแล้วก็ ไปเอาผ้าห่มแม่นหยังอยู่ บ้านตัวเองเนาะหรือว่าถ้าเป็นค่อยเป็นไป ไปล้มเสาตั้งบ้านตั้งถิ่น แบบ เนาะมีแบบคนสิว่าจั่งใดอธิบายจั่งใด คือ เฮือนหรือว่าเจ้าของเฮือนที่ค่อยไปพักเนาะเขาจะพาไปล้มเนาะ ตอนทำอิฐเนาะหรือว่าครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งต่อๆไปจะไปล้มเองก็ได้บ่เป็นหยังเนาะ อย่างที่บอกไปเนาะเขาจะมานอนล้มกันอยู่พี่เนาะ มันมีข้าวเปลือกนั่นแหละก็ปูผ้าห่มแล้วก็นอนทุกคนนี่เนาะ อันนี้คือวัฒนธรรมของชนเผ่าอาข่า <laughs> โอเคทุกคน แล้วก็หลังจากที่เขา อย่างน้อยชนเผ่าอาข่าในเมื่อก่อนเนาะเขาบ่ได้ล้มกันหรือว่าบ่ได้เป็นสู้เป็นแฟนกันเป็นแบบปีๆเนาะอย่างน้อยก็ห้าหกเดือนหรือว่า หลายสุดก็ปีนึงเขาก็จะแต่งงานกันแล้วทุกคนโอเคนำมา ตอนนี้เราจะไปเล่าอีกที เมื่อกี้เราข้ามไปเนาะเราไปสิไปเล่าต่อเรื่องอันนั้นเนาะโอเค โอเคทุกคนเนาะเมื่อกี้เราเล่าถึงกันแบบ กันจะมีมีอย่างกันของแบบสามีภรรยาเรียบร้อยไปแล้วเนาะ คือตอนนี้คือบอกยังไงก็คือ หลังจากที่เออแบบแต่งงานแล้วแล้วก็ตามเนาะเอาเมียมาอยู่บ้านแล้วก็ตามเนาะเขาสิบ่นอนนำกันเนาะอธิบายยังไงแบบนี้เนาะบ่ได้นอนนำกันเลยเนาะ กับบ่ฮู้คือกันมันบ่บ่มีบ่ผิดมีหยังเนาะบ่ผิดศีลบ่ผิดมีหยังนะแต่ว่า ชนเผ่าอาข่าค่อนข้างขี้อายแล้วก็ค่อนข้างเป็นเรื่องละเอียดอ่อนสำหรับเรื่องความรักเรื่องอัน การมีมีหยังกันเนาะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเนาะทุกคนเนาะในเมื่อก่อนเนาะ หรือว่า บางกรณีเนาะค่อยแต่งงานแล้วเนาะมีเมียแล้วแล้วก็ง่ายออกไปเฮ็ดเฮือนอยู่เนาะหรือว่าไปเฮ็ดออกบ้านจาก ออกจากบ้านพ่อแม่ไปแล้วนะ มีแต่สองคนไปอยู่นำกันก็แล้วแต่เนาะ ต้องได้เฮ็ดอันนั้นเนาะที่นอนของผู้หญิงที่นอนของผู้ชายนะเวลานอนก็นอนต่างคนต่างนอนเนาะแล้วสิมีมีหยังกันค่อยกลับไปหาค่อยมาหากันแบบนี้ บ่แม่นบ่ซัพพอร์ตแต่ตัวนี้เนาะเฮาสิไป แม้กระทั่งอัน นี่เนาะทุกคนเนาะ แม้กระทั่ง เฮือนครัวหรือว่า อันนั้นเนาะเตาไฟเนาะเตาไฟก็จะมีเตาผู้หญิงเตาผู้ชายเนาะเตาผู้ชายก็จะอยู่ทางอัน ทางอันประตูผู้ชายแล้วก็เตาผู้หญิงก็จะอยู่ทางประตูผู้หญิงแบบนี้ทุกคน มีสองเตามีสองอย่างสองอย่างแบบ แบ่งแยกชัดเจนสำหรับชนเผ่าอาข่าในเมื่อก่อนเนาะแต่ว่าณปัจจุบันนี้ก็ได้เปลี่ยนไปหมดแล้วทุกคนหลายๆอย่างก็ได้เปลี่ยนไปเนาะอย่างที่เห็น ประมาณนี้ และตอนนี้เนาะเราจะมาเว้าถึงเรื่องค่าดองหรือว่าค่าสินสอดของชนเผ่าอาข่าเนาะอันนี้เว้าตามตรงเลยเนาะในเมื่อก่อนเนาะชนเผ่าอาข่าเนาะบ่เคยมีค่าดองหรือว่าบ่เคยเอาค่าสินสอดทุกคนอย่างน้อยก็เอา เขาเอิ้นว่าเงินเหรียญเนาะเงินเหรียญประมาณสองเหรียญสามเหรียญแล้วก็เหล้าแก้วนึงไก่ตัวนึงเนาะไปขอแล้วก็ได้เลยทุกคนแล้วก็ อีกอย่างเนาะหลังจากพิธีแต่งงานมีหยังเนาะสำหรับอันครอบครัวของฝ่ายหญิงเนาะเฮาสิบ่ไปกินบ่ไปร่วมงานของอัน ของเจ้าบ่าวหรือว่าว่าง่ายๆคือบ่ไปร่วมงานแต่งเนาะในเมื่อก่อนแต่ว่าปัจจุบันก็ได้เปลี่ยนไปหมดแล้ว แล้วก็สำหรับค่าดองหรือว่าค่าสินสอดที่ ผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าคนอาข่าในเมื่อก่อนเขาบ่เอากันนี่ อันมันมีนิยามเขาให้ว่าแบบนี้เนาะสมมุติเนาะข้อยเป็นคนฮั่งมีแล้วก็ อันนั้นเนาะมีอันสมมุติว่าลูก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 ชายของตากล้องเนาะเป็นคนยากจนใช่นะแล้วสิมาเอาลูกสาวข้อยมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะบ่มีค่าดองสิมาสู้บ่มีค่าสินสอดสิมาสู้เฮานะ ก็เลยว่าเขาให้นิยามว่าคนต้องแลกด้วยคนเนาะทุกคนเนาะเฮาสิบ่เอาค่าสินสอดกันเนาะ สำหรับวันนี้ข้อยมีลูกสาวเนาะเออให้เขามาเอาเนาะแล้วก็วันหน้าข้อยมีลูกชายก็ให้เขาให้ลูกชายข้อยไปเอาลูกสาวเขาประมาณนี้ว่าง่ายๆคือเป็นการแลกเปลี่ยนกันเอาทุกคนเฮาสิบ่เอาอันค่าสินสอดหรือว่าค่าดองว่าง่ายๆมันจะมีคำนิยามก็คือ ห้ามเอาตาชั่งหรือว่าห้ามเอาตาซิ่งเนาะมาสั่งเอาค่าดองของลูกหรือแบบว่าเป็นค่าสินสอดของลูกมีชนเผ่าอาข่าเขานิยามแบบนี้เนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็คือเรื่องราวของชนเผ่าอาข่าที่ผู้คนภายนอกเนาะบ่เคยได้ฮู้ได้เห็นเนาะอันนี้ก็มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังย่อๆแบบนี้เนาะเดี๋ยววันหลังเราสิมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันอีกเนาะ โอเคทุกคนถ้าผู้ใดมักแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามซอง AKHA NOI เนาะเพื่อบ่ได้พลาดวิดีโอใหม่ๆจากซอง AKHA NOI ทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะไปก่อนสบายดี